สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาใช้เทคนิคการทำ Clip Color เพื่อจัดการคลิปจำนวนมากให้ดูง่าย และทำให้เราตัดต่อได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่มาจากกล้อง 2 กล้อง และผมก็แบ่งเป็น 2 bin ที่อยู่ใน Media Pool ตรงนี้ครับ ให้เราลองมาดูที่ไทม์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ คลิปทั้งหมดที่ผมโยนมาใส่ จะสังเกตว่ามันเป็นสีฟ้าทั้งหมด ให้ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราตัดและมีคลิปมากขึ้นกว่านี้ เราจะดูยากมาก และเราก็จะใช้เทคนิคการทำ Clip Color เพื่อแยกสีของกล้องนั้นๆ ให้มันดูง่ายยิ่งขึ้นครับ วิธีการก็คือให้มาที่ Media Pool ทางด้านมุมซ้ายบนตรงนี้ครับ ผมก็จะมาคลิกที่ bin ที่เก็บคลิปของกล้องที่ 1 ครับ ผมก็จะคลิกลากคลุมทั้งหมดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวา เลือกมายัง Clip Color เสร็จแล้วก็เลือกไปยังสีที่ต้องการครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นสีส้ม ตอนนี้จะเห็นว่าคลิปที่อยู่ใน bin นี้ หรือของกล้องนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองไปทำอีกกล้องหนึ่งนะครับ ผมจะมาคลิกที่ bin ของคาเมราที่ 2 ตรงนี้ครับ แล้วก็คลุมเลือกทั้งหมดเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็คลิกขวา แล้วก็เลือกไปยัง Clip Color เสร็จแล้วผมก็จะเลือกเป็นสี เอาสีเขียวแล้วกันครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้คลิปของกล้องที่2เนี่ยก็จะเป็นสีเขียว ซึ่งเวลาทำงานกรณีที่มีวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์เยอะๆ มันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นครับ และถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะไปเคลียร์สีของคลิปนั้นๆ ให้กลับมาเป็นสีค่าเดิม ก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการก็คือให้ไปที่ Media Pool เหมือนเดิมครับ ไปที่ต้นทางคลิปครับ คลิกเลือกคลุมทั้งหมด แล้วก็คลิกขวา หลังจากนั้นก็เลือกมายัง Clip Color ครับ เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ Clear Color ครับ สีของคลิปมันก็จะกลับมาเป็นสีเริ่มต้น เราสามารถเปลี่ยนสีคลิปแค่คลิปเดียวก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากที่จะเปลี่ยนคลิปนี้เป็นสีอื่น ผมก็จะมาคลิกที่คลิปนี้ครับ คลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่ Clip Color หลังจากนั้นก็เลือกสีที่ต้องการครับ สมมุติผมเอาสีม่วง เมื่อมาดูที่ไทม์ไลน์ก็จะเห็นว่าคลิปตรงนี้มันก็จะเป็นสีม่วงแล้วครับ แถมท้ายอีกหน่อยครับ นอกเหนือจากการไปทำ Clip Color ที่ Media Pool เราสามารถทำกับคลิปตรงๆที่ไทม์ไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ วิธีการก็คือให้คลิกเลือกคลิปที่ต้องการครับ สมมุติผมจะเอา 2 คลิป ก็คลิกเลือกคลุมทั้ง 2 คลิปครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่ Clip Color เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็เลือกสีที่ต้องการได้เลย และตอนนี้คลิปมันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ